หล่อมากค่ะทุกคน สวยมาก เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ปังมากแม่
สักครู่ค่ะมีน้องโนอึนมาด้วย
โอ๊ยอะไรนะแรงมากเลยอ่ะ
โนอึนโนอึนพี่ทอมเชิญถ่ายรูปด้านบนหน่อยค่ะโนอึน
จริงเหรอใคร โนอึนมาด้วยเหรอครับโนอึนอยู่ไหนครับ โนอึนอยู่ไหนอะฮะ
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
หุย
แต่
โอ้ขอบคุณนะครับ
มีอีกไหมล่ะเรียกมาอีกที
มึงเดี๋ยวกูไปถ่ายด้วย
ขออนุญาตด้วยนะครับขออนุญาตด้วยนะครับ
ฉันจะไม่ด่าหล่อนแล้วหล่อนออกมาอีก
ขออนุญาตด้วยครับ
เราจะพึ่ง
โอเค
เราถ่ายก่อน โอเคอ่ะถ่ายรูปร่วมหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเหรอ
อ่ะสรุปจะให้อยู่หรือจะให้ไป